สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องเหมียวกะ จะพาทุกคนไปเบิ่ง ผักบุ้งฝรั่งเนาะค่ะ จากประเทศสวีเดน จริงๆแล้วนะ มันบ่แม่นนั่นผักบุ้งฝรั่งเด้ค่ะ เป็นผักบุ้งญี่ปุ่นเนาะค่ะ โดยเฉพาะ หลายๆคน คนไทยเฮาเอิ้นว่าเป็นผักบุ้ง จริงๆแล้วมันเป็นวัชพืชเด้อค่ะเด้อ ฮากของเขานี่ยาวเลื้อยยาวได้ แล้วก็ สามารถทำลายรากฐานของบ้านได้เนาะค่ะ เดี๋ยวน้องเหมียวจะพาไปเบิ่งนะคะเด้อ ผักบุ้งฝรั่งหรือว่าผักบุ้งญี่ปุ่นเนาะค่ะ ที่น้องเหมียวกำลังจะพาไปเบิ่งเนาะค่ะ หลายค่ะอีหลีเด้อจ้ะ ถือว่าเป็นดงของมันเลยค่ะ เพิ่นบ่ได้ปลูกเองนะคะ เพราะว่ามากับดินที่เพิ่นซื้อมาถมที่ถมทางเนาะค่ะ รากเหง้าของมันติดมา แต่ที่นี่ก็เกิดเองเนาะค่ะ อาจจะเก็บได้ปีละเทื่อค่ะ กับช่วงฤดูใบไม้ผลินี่แหละค่ะ เจอแล้วค่ะ มาแล้ว ไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่จ้า โอ้ย คือวัชพืชเด้อค่ะเด้อ ฝรั่งเขาบ่เก็บกินนะคะ เพราะว่ามันเป็นวัชพืชเนาะค่ะ กำลังเกิดค่ะ มีแต่กอใหญ่ๆอวบๆค่ะ เนี่ยจ้ะ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ โอ้โห เยอะเลย นะคะ น้องเหมียวหักให้เบิ่งก็ได้ค่ะ อุ้ย อันนี้มันเหี่ยว มันโพดน้ำ หักบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาอัน ป๊าด อ๋อ มันโพดน้ำไหมคะ โพดน้ำคักโพดจ้ะ หม่องนี้ซุ่มคัก นี่จ้ะ เป็นประมาณนี้เนาะค่ะ อุ้ย โพดน้ำเหมือนกับว่ามันเริ่มเน่าไหมค่ะ อันนี้เบิ่ง อันนี้น่าจะหักได้จ้ะ นี่จ้ะ หน่อหนึ่ง อุ้ย นี่ก็โพดน้ำ ใหญ่อยู่เด้อค่ะนี่ ป๊าด เบิ่ง ฝนตกใส่เนาะจ้ะ มันเลยแบบ บ่ได้หักโปะๆแหมจ้า อือหือ หลายคักค่ะ โอ้ย เนี่ยค่ะ เบิ่ง ลำต้นใหญ่ๆ อันนี้หักได้จ้า โอ้ย เบิ่งดูนี่ อือหือ อย่างมันเลยจ้า อือหือ ป๊าด ปานหน่อไม้ฝรั่งจ้า อุ้ย อือหือ เนี่ยค่ะ มาสุดยอดเลย เดี๋ยวหักอีกค่ะนี่ ปื๊ดเพีย ปื๊ด อันนี้ยาวคักจ้า มึงหักอีก น้ำเต็มเลยจ้ะ นี่ ป๊าด วิธีกินเนาะค่ะ เราจะต้องลอกเปลือกด้านนอกออกก่อนเด้อค่ะ ปอกเปลือกออกก่อน แล้วก็มันบ่แม่นผักที่เราจะมากินดิบได้เนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นศึกษาวิธีกินให้ดีเด้อค่ะเด้อ จ้า ผักบุ้งฝรั่งจ้า หรือว่าผักบุ้งของญี่ปุ่นเนาะค่ะ จริงๆ แล้วเป็นวัชพืชเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งไกลๆ เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาหัก ป๊าด เห็นบ่ค่ะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ หน่อบักใหญ่จ้านี่ โอ้ เพีย ใหญ่คักจ้า กำลังแซ่บเลยจ้า รุ่นนี้นะคะ จะต้องปอกเปลือกออกก่อนเด้อค่ะ แล้วก็ต้มก่อนน้ำหนึ่งเนาะค่ะ ค่อยเอาไปประกอบอาหารเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อจ้า อุ้ยตาย แป๊บเดียวจ้า กิโลหนึ่ง ป๊าด เพียจ้า มีแต่อันใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาสิพาเข้าไปเบิ่ง อุ๊ย ป๊าด เพียจ้า มึงมันแหย่กันอยู่ มึงเด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้า พุ้นน่ะ คักแน่จ้า พุ้นน่ะจ้า ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้า ก้อนหนึ่ง เอาก้อนนี้จ้า ก้อนนี้ ก้อนนี้ นี่จ้า ปานหน่อไม้ฝรั่งเลยค่ะ เพีย แกงส้มเนาะค่ะ แต่ว่าต้องเอาไปลวกก่อนเด้อค่ะ พี่ สุดยอดเลยจ้า นี่ แป๊บเดียวค่ะ ป๊าด ปานดงหน่อไม้เนาะจ้า เพีย เต็มเลยค่ะ ปื๊ด พุ้นน่ะจ้า ปาด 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 เก็บเนาะจ้าเนาะ อือหือ พุ้นน่ะจ้า มันเป็นต้นน้อยๆ เด้อค่ะนี่ อย่างงามเลยจ้า นี่จ้า เอาก่อน มันหลายคักแม่จ้า เลือกบ่ถืกว่าจะเอากอใด นี่ พุ้นน่ะจ้า อันตรายเด้อค่ะ อย่ากินสดนะคะ นี่ นี่จ้า อุ้ย สุดยอดเลยค่ะ ว้า ใหญ่คัก นี่จ้า โอ้ย อันซ้อน มีแต่ดงผักบุ้งฝรั่งค่ะพุ้นน่ะ หลายคักอีหลีจ้า เพี้ย โอ้ย มีแต่หน่อใหญ่ๆ เนาะค่ะ ป๊าดติโธ่ กอนี่แหม ปื๊ด มีแต่หน่ออวบๆ จ้า โพดโพ ฉันละออนซอน วิธีกินผักบุ้งฝรั่งหรือว่าผักบุ้งญี่ปุ่นเนาะค่ะ ต้องทำความสะอาดดีๆ เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ลอกเปลือกด้านนอกจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ดึงออกแบบนี้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็เอาไปลวกในน้ำเดือดๆ ร้อนๆ เนาะค่ะ สักน้ำหนึ่งก่อน ก่อนเอาไปประกอบอาหารเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ อย่าไปกินดิบเด้อค่ะเด้อ ผักอิหยังก็ตามค่ะ ถ้าเฮาอาศัยอยู่เมืองนอก อย่าไปกินดิบ ถ้าเกิดว่าบ่ศึกษาดีๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าวัชพืชบางอย่างเขาก็มีสารพิษอยู่ในตัวของเขาเองนะคะ จะกินจะทานจะประกอบ ก็ต้องเฮ็ดให้สุกก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ โอ้ ยอดงามเนาะค่ะเนาะ ค่ะว่าต่อให้เฮาบ่มีความรู้ว่ามันคือผักคือหญ้าแบบใดเนาะค่ะ น้องเหมียวก็อยากแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ประกอบอาหารโดยผ่านความร้อนเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาดดีๆ แล้วก็ผ่านความร้อนจักสองรอบ รอบแรกก็อาจจะลวกเพื่อที่จะเอาสารมีพิษออกก่อนเนาะค่ะ ครั้งที่สองก็ค่อยประกอบอาหารการกินเด้อค่ะเด้อ น้องเหมียวบ่ได้ให้ข้อมูลบิดเบือนนะคะ ถือว่าน้องเหมียวเองก็ศึกษามาแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยากเอาความรู้ตรงนี้บอกผ่านวิดีโอช่องของน้องเหมียวเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ว่าท่านใดจะเอาไปพิจารณาเบิ่งว่าเป็นความรู้ที่สามารถใช้ได้บ่เนาะค่ะเนาะ ก็ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายนี้น้องเหมียวก็ขอบพระคุณทุกท่านหลายๆ ค่ะ ที่แวะเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ หลายคักค่ะ เบิ่งกอเบิ่งต้นมันเลยค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ เพีย ปานหน่อไม้ฝรั่งเลยค่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่